สบายดีพี่น้องพอๆกันยามค่ำๆมืดๆเนาะพี่น้องมื้อนี้มาตะนาค่ำมาเอาน้องน้องเจมส์ มาเอาน้องเจมส์อยู่เฮือนพ่อใหญ่มานาค่ำมืดเนาะพี่น้องไปอัน ออกไปอันเกลือเป็ดเกลือไก่ไปไล่งัวเขาคอกแล่นสนั่นอยู่งัวกับเขาคอก
ไปยังต้มนี่นะ
งัวไปกินมันป้าพี่น้องก็เลยไปไล่เขาคอก
ผ้าเห็นมันบ่
เดี๋ยวยังที่ดังมือ
พอๆกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับสาวหนิงบ้านนายาม
ผ้าดังน่ะไฟไว้
ทำมืดเลย
ผ่านยังผ่านดังไว้
มื้อนี้ก็สิกินข้าวอยู่น้ำพ่ออยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ มันมีข้าวแนวกินกินอยู่นี่แหล้วพี่น้อง อะเฮมาลีลาอะไร พี่เห็ดส่งหลอนให้เลย
มา มา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
มาร่างมือสิ
พัดพักซีมือสาวเด้ง เห็นแตะดากแล้วพี่น้อง
บอกว่าค่ะ
ซีมือสาวเด้งสาวเด้งอ่ะคือบุกินลูก ที่ข่าวก็ยังพ่อใหญ่
ทาเสีย
โอ้ยหลับปะทู
ลาปะทู
ผ้าอิ่มมาเลย
พ่อใหญ่ไอ้เจมส์อันนี้นะไอ้เจมส์คนหล่อคนเก่าอะไร
เข้ากิน เจ๊
แม่หลบไป
เราทุ่มไปเบิดแล้ว
แล้วไปแม่
เขาอิ่ม
เนี่ยแม่หลบไป
เออลูกเออแม่เห็นแล้วอย่าตีแม่แห้งลาย กินกับภาษาอันเนี้ย <coughs> พัดพัก
พัด พัก
พัดพักปลูกเองอะไรพี่น้องผักกาดผักกาดกระหล่ำดอก
พัดดอกพัก
กับต้มปลาทู บ่อยากตัวเองนะบ่อยากให้แต่พอเจมกิน
ตั้งมาหาย่อหมอว่าบ่ได้ ไปดูมา
จุกไว้เป็นนางที่บ้าน
กินพัดอันนี้แหละวางเวทนี่นะเมาเอาบาชามาป้อนอันไอเจมพัดมันเผ็ดไอ้หามันพัดใส่บักพริก
เอาขันละตามลูก
ก็เลยบ่ได้กินดิ
มาแต่เช้า
บ่พอเกมก็ไปเฮือนอันนั้นเด้
เออไปเพื่อนพุ่นเพ่งไปเพื่อนนี่
เอออีเพลงไปไป
เพ่งกับผัว
ฮะ
เพื่อนกับผัวแบบ
เออ
ไปสู่ที่เป็นโมงเหรอสิบสองบ่ายโมง
บ่อันอีป้าว่าบอกตะคอนรถงัวเขาอันงัวเขาเสียน่ะอยู่หน้าเขามาคั่วอยู่เพื่อนแล้วเขาก็
เขาก็ถ่ายช้อยอยู่
สองเออสองโมงยังไปก็ได้
อยู่ที่ที่หนึ่ง
เฮือนยายเวียงกับสองโมงแล้ว
สองโมง
เจ้าก็ไปสองโมงแล้วพอดีละเผื่อเขานั่นแล้วเฮาก็ไปเฮาก็ไปพักซีนซอยเก่า
ไปเหี่ยวได้ไหมแล้วไปเหี่ยวก่อน
อาหารกับพี่น้องเอ้ยต้มปลาทู กำลังขีดอยู่มาตนาว่าสิกินหยังถามกัน <laughs> มีแต่มะเขือว่าจะเนียนมะเขือมานี่เห็นอันต้มปลาทูกินต้มปลาทูเลย
ที่ประตู โลหนึ่งก็ได้บ่ถึงแปดขีด
อืม
น้ำแข็งเนี่ย
อะไรยัง
แข็งก็น้ำแข็งก็สองขีด
ปลาทูนะ
นั่นก็เลยต้องสองขีด ไปทูโลหนึ่ง ของน้ำแข็งเนี่ยมันดองน้ำแข็งแต่น้ำแข็งเบื่อมันก็เบื่อเลย
อ่ะ เป็นแล่นไล่งัวว่า บ่ได้บาจิข่าวเคาะแล่นดงดง
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ
พอดีลุงชิงอ่อนนั่นอ่อนออกไปแล้วเนาะเออลุงชิงมาลาดซอยเอางัวป่องละเมือเลย ยู งัวกะจักใหญ่จักหน่อยอยู่ใช่ล้อเมื่อ ทางนี้เลยจ้ะคนน้อย คนน้อยคือบ่กินข้าวลูก สบายดีพี่น้องนะลูก
ไอ้พี่น้อง
อาเจมเห็นยัง
บอกว่าถัด
ว่ามันม่วนนะก็ลูก
บอกว่าถัด
<laughs> ลูกกะติเฮ้ยนัดแฮด พ่อคือบ่ายเขามาเห็นอันนะลุงต้อมมานะเรามาเห็ดช่องอันอันนี้การ์ตูนนะ หมอนี่อยากเบิ่งการ์ตูน พ่อเบิ่งบอนี่นะลืมเปิดทำเกม
เด้ ฉันกับมึงอ่ะแล้ว เดี๋ยวก่อนยังยังก่อน ยังคือคนแม่
เฮาจะมาให้มันเบิ่งจะได้เจ้าเจ้าสิเบิ่งบ่จะเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยเมื่อมันก็บ่ง่ายไปตั้งจานนะ
แนวไหน
ต้องตั้งไว้บ้านประธานแล้วจาน มันก็ย่อเบาบ่
สองคนนี่กินข้าว ผู้ชายพี่น้องกินหลายเด้อ มันจะมีเหือมีแห้ง คนบ้านนอกเฮากินข้าวเหนียว กินข้าวหลายกว่ากับ กินกับหลายบ่ได้ <laughs> บ่มีเงินซื้อกับพี่น้อง เห็นยังเฮ้ยข้าวข้าว
มาเข้า
มาเขาไว้พี่น้องมื้อกันหนึ่งข้าวเหนียวเฮานะ พอลืมมานี่ก็บ่ได้กินอีกบ่คือข้าวเจ้า ฮะ
ยังไม่เสร็จเป็นยังไง ใช่ไหม ยังไม่เสร็จ
น่าเย
เสร็จแล้ว
้
ยังไม่เสร็จ
ยังกระบอก
กินข้าวแล้วก็สิมื้อพี่น้องเอ้ยมื้ออาบน้ำอาบท่าอยู่คนละเฮือนแหละเนาะ บ่คืออยู่นำกันเลยนอนเลย คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะหกเฮือพี่น้องลาพี่น้องแบบนี้ก็ <laughs> มืดพี่น้องค่ำแล้วมาแต่นามันค่ำเนาะ มาฮอดนะมาอันเอาโทรศัพท์ มาเอาโทรศัพท์ลำเอื้อยอันนาตาลีผากเล่าอัน ผากเล่าไปเติมเน็ต ปัดว่า บ่ฮู้ว่ามาแล้วถือรถเหยียบย่างเข้าไปแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่นก็นั่งก็ชู้ก็เรียกว่าเพิ่นนั่งลิ้นก็มาบ่ได้เพราะว่ารถเรา ถือรถเหยียบมาแล้ว จักรถผู้ใดเห็นอยู่เขาเหยียบหักบ่ฮู้ว่ารถไผเนาะ เป็นตาอีตนมันพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหนิงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายค่ำแล้ว